ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันนะครับไปดูตำรวจสภ.ปาดังเบซานำโดยพันตำรวจเอกธรรมรัตน์พิรมรักษ์เข้าออกกวาดล้างจับกุมผู้ที่ลักลอบขายน้ำมันเถื่อนในพื้นที่ตำบลปาดังเบซาซึ่งเป็นน้ำมันที่ลักลอบขนมาจากประเทศมาเลเซียนะครับโดยไม่ได้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหลังจากที่วันสองวันนี้มีข่าวออกมาว่าน้ำมันเถื่อนทำท่าหนักครับโดยสามารถจับกุมได้ทั้งหมดสี่รายนะครับหนึ่งในนั้นเป็นการจับกุมรถกระบะโตโยต้าป้ายแดงสีบรอนซ์ทะเบียนกไก่แปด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 กรุงเทพคันนี้ครับพร้อมนายธนาหมันอดำคนขับซึ่งเป็นรถกระบะตู้ทึบที่บรรทุกถังน้ำมันดัดแปลงที่ใช้เก็บรวบรวมน้ำมันที่ลักลอบขนมาจากมาเลเซียนะครับไว้ท้ายรถกระบะพร้อมน้ำมันดีเซล หนึ่งพันสองร้อย ลิตรเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าโอ้โหเล่นขนกันแบบนี้มันเกินไปหน่อยไหมครับไม่จับได้ไงล่ะครับส่วนที่เหลืออีกสามรายเป็นการจับกุมผู้ที่เปิดซุ้มและก็ร้านขายน้ำมันเถื่อนริมถนนนะครับยึดน้ำมันดีเซลได้หนึ่งร้อยหกสิบลิตรและก็น้ำมันเบนซินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลิตรนะครับซึ่งมีทั้งที่บรรจุในแกลลอนขนาดสิบลิตรและแบ่งใส่ขวดลิตรขายให้กับรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นะครับนอกจากนี้ก็ยังยึดมอเตอร์ที่ใช้เป็นเครื่องสูบน้ำมันอีกหนึ่งตัวด้วยเจ้าหน้าที่จึงดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับทั้งสรรพสามิตและก็พรบศุลกากรนะครับสำหรับน้ำมันเถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนั้นนะครับจะมีส่วนต่างราคาถูกกว่าน้ำมันของไทยมากนะครับโดยน้ำมันเบนซินนี่ขายเพียงลิตรละ
ใช้เลนส์วาย เห็นไหม
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาทส่วนดีเซลก็ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียจึงนิยมเติมน้ำมันในฝั่งมาเลเซียนะครับเพราะว่าถูกกว่ามากจะดีไม่ดีจะส่งผลกระทบกับเครื่องยนต์ในระยะยาวหรือไม่นะครับอันนี้ไม่รู้ครับเอาถูกไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน โดยผู้ที่ลักลอบขนน้ำมันเถื่อนนะครับจะใช้วิธีขับรถยนต์เข้าไปเติมใส่รถมานะครับแล้วก็นำมาถ่ายใส่ถังดัดแปลงเก็บไว้ก่อนส่งขายให้กับลูกค้าตามร้านค้าแล้วก็ซุ้มขายน้ำมันริมถนนนะครับถ้าเป็นชาวบ้านที่เข้าไปเติมมาใช้เองอันนี้ไม่ว่าครับพอเข้าใจได้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นธรรมดาของคนชายแดนครับโยนโยนกันไปเพราะว่าน้ำมันฝั่งมาเลเซียเขาถูกจริงโดยเฉพาะดีเซลนี่ลิตรละสิบเจ็ดบาทนะครับแต่ถ้าไปขนมาเพื่อการค้านี่อย่านะครับขนมาขายนี่ไม่ได้นะครับมันผิดเจ้าหน้าที่เขาจับจริงครับ